คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ก็ทิวทัศน์ที่กกอกนะคะ ก็กำลังจะมุ่งหน้านะคะ เข้าบ้านกกอกเนาะมาส่งลูกนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศนะคะ สวยๆนะคะ ยามสายนะคะ สายแล้วนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศที่กกอกนะ สวยงามนะสาวปานว่านะคะ ท้องฟ้าก็สดใส ขนาดถ้าเกิดว่าทุ่งนาเป็นสีเขียวนะ หน้าฝนนะคะ ก็จะสวยกว่านี้นะคะ ก็ภูเขา นี่ภูผาแอกนะ FC นี่ให้ดูวิวหลักล้านนะคะ วิวหลักล้านถ้าเกิดว่าทุ่งนาเขียวชอุ่มนี่ยิ่งสวยกว่านี้นะคะ สวยถ้ามีหมอกลงเหมือนแต่ก่อนนะ แต่ก่อนหน้าหนาวจะหมอกเยอะนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยหนาวนะคะ ก็ลมนะ ลมพัดวอยวอยอยู่นะคะ นี่ ถนนกกอก หมู่บ้านกกอกเนาะที่ใครๆหลายคนรู้จักนะคะ บ้านกกอก ดูภูเหล็กไฟ นี่ก็ภูเหล็กไฟ ยังไม่หวัดดีปีใหม่ช่างตั้มเลย ยังไม่เจอช่างตั้มพอลลี่เลย ปะ มุ่งหน้า กลับ บ้าน มุมไหนก็สวยนะคะ บ้านกกอก ดูดอกฝ้าย บานสะพรั่งเลยดอกฝ้าย พอลลี่เอาหางผักมา ต้นหอม ต้นอะไรออกมาปลูก โอ้เจอช่างตั้มไปหวัดดีปีใหม่สักหน่อยก่อน โอ๊ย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 ตาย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  เจอพอดี ช่างตั้มสวัสดีปีใหม่จ้า เป็นจังไดแน่สบายดีบ่
ฮัลโหลครับ
โอ้ให้คุยโทรศัพท์ก่อนค่ะ
ยังอยู่ได้พี่ยังไม่เห็นอยู่
นี่นะคะช่างตั้มคุยโทรศัพท์จบแล้ว กินข้าวกับพะเหลอกินข้าวกับอะไร
ยังไม่ได้กินเลย
บ่ ปีใหม่ปีนี้เตรียมทำธุรกิจอะไรไหมช่างตั้ม
ธุรกิจ
นะธุรกิจอะไร
ก็เลี้ยงควายเก่า
เลี้ยงควายเหมือนเดิมเพาะพันธุ์ควายนะ
เลี้ยงควายคือเก่านั่นแหละ
โอเค ดีอยู่มีช่วยคุณมาริโอช่วยมีลูกช่วย ป้าช่างตั้มก็เข้าไปถ่ายได้ไหมสวนยาง ถ่ายได้ไหม สวนยางกระท่อม
ถ่ายแล้วมันเป็นประเด็น
เนาะแม่นความบ่ต้องถ่ายดอก
ไปเว้ามัน
นี่แหละ
<coughs> ความเดิมความหลัง
สวนยางในตำนาน <laughs> ความเก่าความหลัง
ทุกอยู่
นี่
เราก็มาอยู่แล้ว
ดูปะโซก็ไม่อยู่แล้ว เพิ่นไปยาวเลยบ่ ฮะ
เออไปยาวเลย
ไปยาวเลยบ่โอ้ยเนาะ
แม่เราเด้อ
ไม่มีใครอยู่กับแม่นะต้องเลี้ยงแม่อย่างว่าแหละ เฮ้ยไปจำปาดงอีกวันไหนช่างตั้ม
จักแล้ว
มีงานจังได้ไปนะ
โอ้ผมสบายอยู่
โอ้แกเป็นยังไงบ้างนะไม่เห็นแกหลายวันเลยนะ
เด็ก เรากินข้าวบ่แซ่บ
เพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะ
เราไปหาหมออยู่ไม่ได้นี่กัน
หาแต่หมอแหละ
เออ
นั่นแหละ
ข้าวไม่อร่อยข้าวบ่แซ่บ
แต่เฮากำลังมือก็เสียบมือก็บ่เสียบก็เสือว่าเพิ่นเนาะ
แขวลำมันบ่แขวลำบ่มี
จ้า
กินแต่ข้าวต้ม
โอ้ยอ่อนซอนต้นอันนี้ดิ ตอนนั้นพอลลี่บอกว่าจิ้มเอาแม่แต่มันหน้าแรงแล้วก็เลยไม่จิ้มเอา
ต้นสีดำ
จ้านั่นแหละ งาม เลิศ ค่ะ ของดีๆทั้งหมดเลยนี่ ต้น พญาแย่แย่โอ้ขอดูโชคหน่อยเผื่อจะมีโชค แถวใบมันเนี่ย พญาแย่แย่ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันต่อนะคะนู่นรถมาส่งของแล้วขี้ไก่ขี้งัวข้าวโพดหรือเปล่า ธุรกิจของช่างตั้มนะคะ นี่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหัวอาหารนะคะให้ ควายกินนะต่างๆนานาข้าวโพดนะคะก็แล้วแต่เพื่อจะเอามาให้งัวให้ควายเนาะ ค่ะควายก็ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่กกอกเนาะยามเช้าก็ เฮ้นะคะก็อากาศก็เย็นสบายอยู่นะคะโน่นมะละกอก็จะสุกแล้ว มะละกอก็จะสุกแล้ว ถ่ายบรรยากาศให้เห็นไม่รู้แอดมินน้อยไปไหนแล้วนะคะ เห็นแวบแวบวับวัมนะคะแม่พีพาไปไหนแล้ว ดูก่อนน้ำไม่ค่อยไหล ดูประตูโขงวัด ดูมุมวัดนะคะ ต่างๆ นานาดูยายอุ่น ดูยายอุ่น โอ้ยเข็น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  ว้ายมาจากวัดนะคะ สวัสดีปีใหม่ยายอุ่นด้วยนะคะ ไม่เจอไม่งั้นค่อยก็มาเข็นให้แล้ว มาไม่ทัน ทางนี้ก็ซิ่ง ไหวปะ วิทย์ปะ หมู่บ้านกกอก วิวหลักล้านเลยนะกกอก วิวภูเขา ไปตำขนมกินวะเนี่ย เอาขนมไปตำกินวะ ตำพางหมักมี่ใส่มดแดง ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะขอสวัสดีค่ะ